สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ตอนนี้อยู่ซาฟารีเวิลด์นะฮะ ซาฟารีเวิลด์คลองสอง พานักท่องเที่ยวนะฮะ นานาชาตินะฮะ จากเซ็นทรัลเวิลด์ มาเที่ยวซาฟารีเวิลด์นะฮะ ส่วนมากจะเป็นครอบครัว อันนี้ก็จะเป็นรถ เป็นรถสำหรับดูสัตว์นะฮะ นักท่องเที่ยวก็จะไปข้างในแล้วก็ดูพวกสัตว์อันตรายพวก เสือช้างอะไรพวกนี้ฮะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เวลา เก้า นาฬิกาสามนาทีนะฮะ รอไกด์ไปซื้อตั๋วอยู่ครับ รอไกด์ไปซื้อตั๋ว ผู้โดยสาร สามสิบห้า คนนะฮะ งานน้อยครับ ช่วงนี้งานน้อยตั้งแต่ อ่า รู้สึกว่าตั้งแต่เขา เขาปราบพวก จีนเทานะฮะ ปราบพวกคอลเซ็นเตอร์พวกนี้งานก็จะเริ่มน้อย น้อยมากเลยนะฮะ รอมาเป็นอาทิตย์แล้วฮะ ในเพิ่งได้งานวันเดียวเอง เดี๋ยวเราไปดูราคาตั๋วกันนะฮะ
เรียบร้อย ใช้ภาษาจีนพี่ก็ไม่ได้ถาม เขาใช้ภาษาจีนให้พี่เออ ไม่ฮ่องกงก็ไต้หวันนะคะ ตอนแรกคิดว่าฟิลิปปินส์
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม หนึ่งร้อยบาทใช่ไหม
เออ
อะไรหนึ่งร้อยบาท ไม่น่าใช่ เด็กหรือเปล่าหนึ่งร้อยบาท โอเคครับผม โอเคครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เกิดขึ้นแล้วดับบ่มีดับบ่มี เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไม่มี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทุกคน อาศัยกรรม กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมพันธุกรรมทายทานะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากกรรมครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วโอเคครับผมสวัสดีครับ